สวัสดีค่ะพี่ๆ ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะน้องจะมาแจ้งโปรแกรมการไลฟ์สดนะคะ สนามมหาราชค่ะ ในวันเสาร์ที่ 22 มีนาคมนี้นะคะ คู่เอกประจำรายการของเรานะคะ จะเป็นตชนะชัยค่ะ พบกับหนุ่มเมืองนนท์นะคะ คู่นี้ค่ะกำหนดการแข่งขันอยู่ที่ 4 ยกค่ะ ชิงค่าสินสอดนะคะ 4.4M ค่ะ คู่ต่อมานะคะจะเป็นกอรุ่งเรืองค่ะ สังกัดอเจริญทรัพย์ 99 นะคะ พบกับซุปเปอร์บอลค่ะ คู่นี้นะคะกำหนดการแข่งขันอยู่ที่ 6 ยก ชิงค่าสินสอด 2.2M ค่ะ ส่วนคู่ต่อมานะคะจะเป็นผู้พันโคราชค่ะ พบกับอเจริญทรัพย์ 99 นะคะ คู่นี้นะคะกำหนดการแข่งขันอยู่ที่ 8 ยก ชิงค่าสินสอด 2.2M ค่ะ ส่วนคู่ต่อมานะคะจะเป็น 5 สตาร์ค่ะ พบกับน้องมีเธอนะคะ สังกัดโพใหญ่ค่ะ คู่นี้นะคะกำหนดการแข่งขันอยู่ที่ 5 ยก ชิงค่าสินสอด 1.1M ค่ะ ส่วนคู่ต่อมานะคะจะเป็นบันเทิงสายย่อค่ะ พบกับกอรุ่งเรืองนะคะ สังกัดอเจริญทรัพย์ค่ะ คู่นี้นะคะกำหนดการแข่งขันอยู่ที่ 5 ยก ชิงค่าสินสอด 660,000 ค่ะ ส่วนคู่ต่อมานะคะจะเป็นเอกนะจ๊ะ พบกับหุบเขาไร้รักค่ะ คู่นี้นะคะกำหนดการแข่งขันอยู่ที่ 4 ยก ชิงค่าสินสอด 660,000 ค่ะ ส่วนคู่ต่อมานะคะจะเป็นเพชรท่าเสาค่ะ พบกับน้องนินฟาร์มนะคะ คู่นี้นะคะกำหนดการแข่งขันอยู่ที่ 4 ยก ชิงค่าสินสอด 440,000 ค่ะ ส่วนคู่สุดท้ายประจำรายการนะคะ สว่างแสงค่ะ พบกับไผ่เจริญทรัพย์นะคะ คู่นี้นะคะกำหนดการแข่งขันอยู่ที่ 4 ยก ชิงค่าสินสอดนะคะ 220,000 ค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่ไม่ได้เดินทางมาสนามนะคะ หรือพี่ๆท่านใดนะคะที่ต้องการชมคลิปเก่าคลิปย้อนหลังนะคะ สามารถเข้ามารับชมในกลุ่มของน้องได้เลยนะคะ ทางเข้ากลุ่มนะคะจะอยู่ใต้รูปโปรไฟล์เลยค่ะ